เจ้าหน้าที่จากโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต BY MQDC ลงพื้นที่มายังโรงเรียนวัดสระแก้ว รุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์จังหวัดอ่างทอง เพื่อมอบเงินค่าดูแลกล้าไม้ให้กับคุณครูในโรงเรียน หลังจากที่ทางทีมงานได้ลงสำรวจพื้นที่แล้วพบว่า โรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งเพื่อวัตถุประสงค์ให้เด็กกำพร้าและเด็กยากจนได้เข้ารับการศึกษา เรียนฟรีตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และยังเล็งเห็นว่าการอุปถัมภ์เด็กผู้ด้อยโอกาสนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การให้ปัจจัย 4 ในการดำรงชีวิต แต่การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ที่จะทำให้เด็กเหล่านี้พึ่งพาตัวเองได้ ไม่เป็นภาระของสังคม และต้องเรียนกันอย่างมีคุณภาพ ดังนั้นเรื่องของอุปกรณ์การเรียน สื่อการเรียนการสอน และอุปกรณ์กีฬา จึงนับเป็นอีกภาระที่ทางวัดและทางโรงเรียนต้องจัดหา ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีไม่เพียงพอ ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ทางโรงเรียนพบปัญหาที่มากกว่าเดิม ทางโครงการจึงลงพื้นที่มาช่วยเหลือ โดยการนำกล้าไม้มาให้ดูแลเป็นระยะเวลา 3 เดือน เพื่อแลกกับเงินค่าดูแลงวดละ 5,000 บาท 3 งวด ซึ่งก็ช่วยแบ่งเบาภาระทั้งครูและโรงเรียนไปได้มากเลยล่ะครับ
ครับในช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเนี่ย ผลกระทบกับโรงเรียนกับวัดของมูลนิธิวัดเนี่ยนะครับ ก็คือมีผู้ใจบุญมาทำบุญน้อยลงทำให้เราขาดแคลน นะครับ สิ่งของและข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็โดยเฉพาะ สบู่แฟบยาสีฟันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีคนมาทำบุญน้อยลง แล้วก็ โรงเรียนก็ได้รับผลกระทบจากถึงครูนะครับ ครูก็ไม่มีรายได้เสริมอะไรเงินเดือนก็น้อย นี่ก็เห็นความสำคัญกับ ครูที่จะต้องมาดูแลเด็กในช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องดูแลมากนะครับ มีการกักกันตัวเด็ก 14 วันที่มาอยู่กับเราเพราะว่าเด็กกินนอนนะครับนั้นก็ สภาพความเป็นอยู่ก็ลำบากแรงแค้น อันนี้ได้พุทธรักษาได้มามูลนิธิพุทธรักษามาช่วย ผมเองก็ดีใจแล้วต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ ดูแล ครอบครัวพวกเราถึง 115 ครอบครัวนะครับ ที่มีอะไรทำให้เรามีรายได้ มากขึ้น โดยการปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ในวันนี้นะครับ
ทางด้านคุณครูโรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า รู้สึกดีใจที่ทางโครงการได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของคุณครูในช่วงโควิด การที่โครงการเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้ ก็ทำให้พวกเขามีกำลังใจ ที่จะก้าวผ่านวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ก็ดีใจกันทุกคนนะเพราะว่าครูโรงเรียน เรามันเป็นโรงเรียนเอกชนเราเงินเดือนน้อยครับเงินเดือนเนี่ยผมอยู่มาตั้ง33 ปีเนี่ยผมยังได้เงินประมาณ16,000 กว่าๆกันประมาณนี้ แล้ว ก็ดีใจที่มาช่วย สนับสนุนให้ครูบาอาจารย์ทุกคน มีเงินเพิ่มขึ้นมามีรายได้พิเศษอะไรประมาณนี้ครับผม
เรา ติดลบเรื่องช่วงโควิดมาเนี่ยนะคะ คือเราเหมือนรายได้เราขาดไปอยู่แล้ว พอได้ตัวนี้ขึ้นมา เราสามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายระหว่างที่ว่าโควิดเนี่ย เรียกว่าเราก็ มีหนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยเหมือนกัน เราก็เอาเงินตัวนี้ค่ะ ไปตัดหนี้อะไร ระหว่างที่เรามีโควิดนั้นออกไปทำให้เราก็ดีขึ้นมา เหมือนครูบางคนก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่ไป เอากู้หนี้ยืมสินเขามาระหว่างที่ช่วงโควิดนะคะ อยากขอบพระคุณถึงท่านประธานเลยค่ะ ที่เล็งเห็น คุณครูทุกคน ไม่ท่านไม่เคยลืมพวกครูทุกคนที่โรงเรียนต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด หลังจากนี้ทั้งครูและนักเรียนก็คงต้องช่วยกันดูแลกล้าไม้ไปตลอดระยะเวลา 3 เดือน ให้ต้นไม้เหล่านี้เติบโตขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพครับ